สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสีตาวันกาชัน เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านไร่ หมู่สามตำบลนาเกาะอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองห้าสี่สี่ ค่ะ โดยมีโดยมีสมาชิกเริ่มต้นจำนวน สี่สิบเก้า คนค่ะ เงินฝาก เริ่มต้นจำนวน สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ปัจจุบัน สมาชิก หนึ่งร้อยสาม คนค่ะ เงินสัจจะสะสมทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ จำนวน เงินกู้ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ สมาชิกผู้กู้จำนวน ห้าสิบเจ็ด คนค่ะ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านไร่หมู่ที่สามตำบลนาเกาะอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ก่อตั้งเพื่อช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันของ คนในชุมชนโดยการประหยัดทรัพย์ เพื่อลดวิกฤต ปัญหาทางเศรษฐกิจและส่งเสริมการออมให้แก่ราษฎรในหมู่บ้านแล้วนำมาสะสมรวมกันทีละเล็กละน้อย เป็นประจำ อย่างสม่ำเสมอเพื่อใช้เป็นทุนให้สมาชิกที่มีความจำเป็น เป็น เดือดร้อนกู้ยืมไปใช้ในการลงทุนประกอบอาชีพ หรือเพื่อสวัสดิการของตนเองและครอบครัวค่ะ ส่งเสริมให้ประชาชนรู้จัก เก็บออมเงินเป็นทุนในชุมชนและ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ด้านเงินด้านเงินทุนและเพิ่มโอกาส ทางเลือกให้กับประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในการนำไปประกอบอาชีพ โดยกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ใช้หลัก เงินเป็นเครื่องมือพัฒนาคน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหนูไหโฮมมาเลขานุการค่ะ แล้วของแนวคิดของ คณะกรรมการของหมู่บ้านออมทรัพย์หมู่บ้านนะคะ แนวคิดการดำเนินงานของกลุ่ม การ รวมคนในหมู่บ้านเพื่อให้ความช่วยเหลือครั้งซึ่งกันและกัน โดยรวมกันมีพื้นฐานต่างกันให้มาช่วยเหลือกัน แก้ไขปัญหาการขาดแคลนเงินทุน โดยการรวมกลุ่มออมเงิน และให้สมาชิกกู้ยืมเงินเพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพดำเนินงานไปประกอบอาชีพด้วยความขยันประหยัดถูกต้องเพื่อให้ได้ฮุกคืน และมีกำไรเป็นการสร้างรายได้ให้สมาชิกหลักการทำงาน ความรู้สึกเป็นเจ้าของเป็นการสร้างความรู้สึกการเป็นเจ้าของให้กับสมาชิกทุกคนทำให้เกิดความรับผิดชอบ และช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่ในการดำเนินงานของกลุ่ม การพึ่งพาตนเอง ฝึกนิสัย การประหยัดและอดออมทำให้การรวมเงินทุนชุมชนเป็นของตนเอง ลดการพึ่งพิงแหล่งเงินทุนจากภาคนอกหมู่บ้าน หลักคุณธรรมใช้ในการออมทรัพย์ในเครื่องมือในการพัฒนาคนเพื่อให้คนมีคุณธรรม ห้า ประการคือ ความซื่อสัตย์ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจ ความไว้วางใจ หลักการควบคุมกันเอง สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตทุกคนจะต้องให้ความสนใจดูแลความเคลื่อนไหวและตรวจสอบซึ่งกันและกันค่ะ
ครับผมชื่อนายสมทรงเพชรพิลา เป็นสมาชิกอบต นาเกาะบ้านไร่หมู่สามครับ ก็ผมก็ได้มาเข้าร่วม ในกลุ่มออมทรัพย์เพื่อผลการผลิตบ้านไร่นาเกาะครับเดินงานแบ่งเป็นสี่ด้านครับแรกเป็นฝ่ายอำนวยการ ด้านที่สองเป็นฝ่ายเงินกู้ ด้านที่สามฝ่ายตรวจสอบ ด้านที่สี่ฝ่ายส่งเสริม ผมก็ได้มาติดตามกลุ่มออมทรัพย์บ้านไร่นาเกาะ ผมก็ถือว่ากลุ่มออมทรัพย์เนี่ยมีประโยชน์สำหรับบ้านไร่นาเกาะเพื่อหนึ่งมีเอามีสมาชิกมาฝากเงิน แล้วก็ให้กู้ยืม แล้วก็หมุนเวียนภายในหมู่บ้านไร่นาเกาะหมู่สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางเยี่ยมสายคำกองค่ะ เป็นสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์บ้านไร่หมู่สามค่ะ เคยได้สวัสดิการจากกลุ่มออมทรัพย์ คือหลานแรกเกิดค่ะ ได้คนละสามร้อยบาทค่ะ แล้วก็ก็คิดว่า กลุ่มออมทรัพย์นะคะดีค่ะสำหรับคนที่บ่มีเงินหลายๆ ไปฝากธนาคารค่ะ ได้มาออมของกลุ่มออมทรัพย์นี่ทุกเดือนค่ะ เดือนละครั้ง เดือนละร้อยหรือสองร้อยแล้วแต่กำลังเรามีฝากค่ะค่ะ แล้วเงินตรงนี้เราก็สามารถหวังว่าจะได้เป็นเงินทุนกับสำหรับลูกหลานต่อไปค่ะ
ครับ ผมนายสุพัฒน์กระสั้นครับ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลนาเกาะ อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ กลุ่มออมทรัพย์หมู่สามของเรา ก็คือมีเงินให้กู้ คือว่า กู้ในกลุ่มออมทรัพย์ของเราครับ ก็คือ ต้นทุนก็ดอกเบี้ยก็บ่แพงครับ ขอก็ ทุกกลุ่มก็ช่วยเหลือสมาชิก ทุกอย่าง แล้วก็สวัสดิการ อย่าง ชาวบ้านหมู่บ้านสมาชิก มีปัญหาอย่างหรือว่า มีเสียชีวิต ก็ได้ช่วยสมาชิกตรงนี้ครับ หรือว่าผู้ป่วยติดเตียง ขาดแคลนก็ มีช่วยเหลือครับ สมาชิกคือประธานกรรมการผู้นำหมู่บ้านก็ อาศัยซึ่งกันและกันครับจิตอาสาทำหมู่บ้าน หรือว่าในวัฒนธรรมอยู่งานวัดงานวาก็คือว่า เขาก็มีเงินไปก็เฮ็ดเป็นโรงทานหรือว่าอะไรครับ ช่วยกับ หมู่บ้านอื่น